นี้พ่อแม่มาจากพิษณุโลกฮะมารถไฟเมื่อคืนครับถึงดอนเมืองประมาณตี 5ครับก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมเหมือนเดิมครับมาร้องผมแล้วก็มาร้องผู้บัญชาการสอบสวนกลางฮะท่านธีรภพ ผู้การกองปราบท่านมนตรีครับขอความเป็นธรรมฮะมีนกต่อครับใช้คำว่าเพื่อนนะอยู่แถวสมุทรปราการ พาน้องไปทำงานมาเลเซียฮะ แต่พ่อแม่เนี่ยเขางง ว่าทำไมพาน้องไปมาเลเซีย แล้วก็ตัวเองกลับมาคนเดียว ปรากฏว่าน้องเนี่ย คุยกับพ่อแม่ขอความช่วยเหลือพ่อแม่ฟันธงว่าน้องเนี่ยตอนเนี้ย ถูกวางยาที่มาเลเซียครับ ร้องอยากจะกลับบ้านฮะตอนนี้คิดว่าย่ำแย่มากฮะอาการ ผมได้ดูในรูปแล้วที่ส่งให้พี่ๆนักข่าวฮะ น้องโดนวางยามอมสาวฮะ พูดง่ายๆผมเห็นแล้วผมเนี่ยขนลุกแล้วก็ใจผมไม่ดี สงสารมากฮะผมเรียกร้องไปวันนี้ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับและรัฐมนตรีให้ประสานไปที่มาเลเซียครับ สถานทูตไทยมาเลเซียให้เร่งรัดช่วยเหลือลูกของคุณแม่กลับมาที่ไทยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณแม่พูดในความรู้สึกแม่คนหนึ่งที่รักลูกและเป็นห่วงไปอยู่ต่างแดนครับขอเรียนเชิญคุณแม่ครับ พูดดังๆครับ
แม่ต้องการได้ลูกแม่กลับมาทำไมเพื่อนไปแล้วเพื่อนถึงกลับมาคนเดียว และลูกแม่ซึ่งมีนกต่อไปต่อกันมาลูกแม่ได้จับแม่ไม่ได้อะค่ะ แม่อยากขอความเป็นธรรมให้ช่วยจับคนชื่อไมค์เนี่ยค่ะตัวละครนี้มาไขปริศนาว่าลูกแม่เป็นอะไรบ้างตอนนี้ค่ะ
เขาไปกันกี่คนครับคุณแม่
ไปเดินทางไปด้วยกัน2 คนค่ะ
กับไม้เนี่ยนะ
ซึ่ง ใช่ค่ะแล้วไมค์กลับมาภายใน3 วันแต่เมย์ไม่ได้มาและไม่ได้ติดต่อแม่เป็นเวลา1 เดือนค่ะ
คุณแม่คะขออนุญาตเรียนถามค่ะน้องไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณแม่
ไปวันที่7ค่ะ
เดือนอะไรคะ
เดือนพฤศจิกาค่ะ
แล้วนับตั้งแต่วันที่ไปน้องได้มีการมาปรึกษาทางครอบครัวก่อนไหมคะคุณแม่
อันนี้ไม่ได้ปรึกษาค่ะคือติดต่อลูกไม่ได้ค่ะ
ตั้งแต่วันที่7พฤศจิกาถูกต้องไหมคะ
ซึ่งวิดีโอมาว่ารักครอบครัวมากไม่ได้วิดีโอพิมพ์มาค่ะคือพิมพ์มาว่าเขารักครอบครัวมากแล้วก็ติดต่อลูกไม่ได้เลยค่ะ
ครั้งล่าสุดที่ติดต่อได้คือเมื่อไหร่อะคะ
ซึ่งมีผู้หญิงที่ชื่อโซดาอยู่ทางนู้นซึ่งวิดีโอคอลมาบอกว่าลูกแม่ติดยาบ้างถ้าอยากได้ลูกคืนเขาเรียกเงินแม่ค่ะ
เขาเรียกเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่คะคุณแม่
ณเมื่อวานตอนแรก 45,000 เมื่อวานขอ 26,000 อะค่ะ
เขาบอกไหมว่าไปทำอะไรที่มาเล
แม่ไม่รู้ว่าคือเขาทำอะไรกันแต่คือแม่อยากรู้แม่ร้อนใจลูกแม่ตกในสภาพที่เหม่อลอยจำแม่ไม่ได้ ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับแม่เลย
แม่ตอนก่อนที่จะไปมาเลเนี่ย ลูกสาวเราได้บอกไหมว่าเขาจะไปทำอะไรกัน
ไม่ได้บอกแม่ค่ะ
คือแม่ทราบอีกทีคือน้องอยู่ที่มาเลเซียแล้วถูกต้องไหมคะ
คือ ใช่ค่ะ
ปกติน้องเขาทำงานอะไรไหมอยู่ที่
ก็คือ
ประเทศไทยเนี่ย
ก็คือแบบ เพื่อนก็คือแม่ก็ไม่รู้จักคือแบบทุกอย่างคือคนชื่อไมค์อ่ะหลอกไปคือแบบต้องรู้คือไมค์รู้ดีที่สุดอะค่ะว่า
ไม่ใช่ลูกสาวเราทำอะไรอยู่ที่เมืองตอนอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
อยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยอะทำอะไรครับลูกสาว
ทำมาหากินอะไรไหมหรือเรียนหนังสือหรืออะไรอยู่
ไม่ได้เรียนค่ะ
เออ
ทำงานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนคือแบบคนชื่อไมค์เนี่ยแม่อยากให้จับตัวมาทีว่าลูกแม่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งปกติแล้วก่อนหน้าที่น้องจะไปมาเลเซียค่ะน้องอยู่กับคนชื่อมายอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ไม่ค่ะเขาอยู่ห้องเช่าคนชื่อไมค์มาหาน้องที่ห้องเช่าค่ะ และได้มานอนที่ห้องเช่าของลูกสาวแม่แล้วเช้ามาได้พากันหายไป เพื่อนข้างห้องบอกว่าได้พากันบินไปที่มาเลเซียค่ะณทุกวันนี้คนชื่อไม้ไม่เคยติดต่อแม่เลย
ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ
22 ปีค่ะ
น้องไปมาเลเซียวันที่7พฤศจิกาแล้วคนชื่อมายกลับมาวันที่เท่าไหร่คะคุณแม่
11 พฤศจิกาค่ะ
แม่เองได้เจอคนชื่อมายไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วเราทราบได้ยังไงว่าเขากลับมาคนเดียวหรือว่ามีการติดต่อกลับมาหรืออะไรยังไงเอ่ย
แม่ไปหาลูกที่กรุงเทพเนี่ยค่ะซึ่งที่ห้องเช่าของลูกและได้มีเพื่อนข้างห้องเช่าบอกว่าได้เดินทางไปกับไม้แล้วไม้ก็กลับมาแล้ว คือแม่ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรของไม้เลยอะค่ะ
แต่ได้ติดต่อผ่านเพื่อนที่อยู่ข้างห้องถูกไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ เขาก็ปัดว่าไม่รู้ให้ผู้หญิงคนชื่อโซดาทักเฟซมาว่าประมาณว่าถ้าอยากได้ลูกคืนให้โอนเงินให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่เองเชื่อว่าน้องเนี่ยถูกมอมยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอาการอะไรที่บ่งบอกคุณแม่บ้างคะนอกจากที่จะจำคุณแม่ไม่ได้แล้วน้องมีอาการอะไรอีกคะ
คนชื่อโซดาให้แม่วิดีโอคอลซึ่งเขาแบบทำหน้างงดึงผมตัวเองว่าประมาณว่าเขาเข้าใจแล้วว่าคือแม่แต่เขาบอกเขาไม่รู้เขาพูดอะไรเขาพูดยังไงคือเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอะค่ะ
ตอนวิดีโอคอลคุยกันเนี่ยคุยกับใครบ้าง
คนชื่อโซดาไม่พูดลูกมองกล้องแต่ลูกบอกว่าลูกแบบไม่รู้คือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แล้วก็เหม่อลอยอะค่ะคือบอกไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เลยรีบ แบบ ภาพนั้นแม่จับไว้คือแม่แบบเจ็บปวดจริงๆอะ
ที่ใช้ติดต่อมาค่ะ ผ่านทางช่องทางของลูกหรือว่าอีก account หนึ่งอะคะ
เฟซบุ๊กของเขาเขาบอกว่าซึ่งลูกแม่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีพาสปอร์ตผู้หญิงคนชื่อโซดาบอกอย่างนี้แล้วนะเมื่อวานนี้บอกว่าพาสขาดแล้วให้โอนเงินไปให้26,000 บาทนะคะ
ก่อนที่ลูกเราจะไปมาเลครั้งเนี้ยเคยเดินทางไปที่อื่นบ้างไหม
เคยไปค่ะ
ไปที่ไหนบ้าง
อันนี้แม่จำไม่ค่อยได้จริงๆอะค่ะ
เอาเท่าที่นึกได้
ก็มี ไปดูไบไป อันนี้ที่จำได้อะค่ะอันอื่นคือแม่ไม่รู้เพราะว่าเขา
ไปนานเมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้วค่ะแม่จำไม่ได้จริงๆใช่ค่ะ
หลายปีแล้วใช่ไหม แล้วไปครั้งนั้นไปทำอะไรดูไบ
ไปเป็นหมอนวดไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไปกับคนชื่อไมค์เหมือนกันไหมคะคุณแม่
อันนี้หนูไม่ทราบจริงๆค่ะคือปกติแล้วอ่ะคือแบบถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้คือหนูไม่ทราบจริงๆว่า
กับคนชื่อมานี่คุณแม่มีการรู้จักตอนเกิดเรื่องหรือว่าเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วคะ
ไม่เคยรู้จักค่ะซึ่งเกิดเรื่องแล้วเขาก็บอกมาทักแฮกเฟซพ่อมาเองว่าลูกอยู่นู่นให้พ่อเตรียมเงิน 45,000 ค่ะ
แล้วเราได้โอนไปบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะเขาก็ลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆค่ะณสุดท้ายคือไม่ติดต่อพ่อคือติดต่อแม่ให้เอาเงินจำนวน 26,000 บาทไปอะค่ะ
ติดต่อมาล่าสุดคือวันนี้ถูกไหมคะ
เมื่อวานนี้ค่ะ
นี่คือคุณพ่อป่ะ คุณพ่ออยู่ด้วยไหมตอนวิดีโอคอลคุยกันนะ
สลับที่นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ขออนุญาต
พ่อขยับเข้ามาเข้าไป
ขออนุญาตนะคะ
คุณพ่อขออนุญาตนะ
ตรงกลาง อยู่ด้วยใช่ไหม
แม่ไปยืนนี่
ตรงกลางเลยครับตรงกลาง
คือ ผมไม่ได้อยู่ด้วยครับ แต่เขา
พูดเลยครับคุณพ่อ
เอาเฟซของคนชื่อ โซฟีนะครับ
โซดา
โซดาโทรมาหาผมครับ คำแรกที่เขาได้ยินเสียงผมเขาร้องไห้ครับ ร้องไห้ว่าพ่อพ่ออยู่ไหนแม่อยู่ไหนผมจำของเขา คงจำได้ว่าผมจำได้แค่พ่อแม่ครับ แต่เรื่องอื่นเขาจำไม่ได้หรอกครับ ว่าบ้านเขาอยู่ไหน
ลูกสาวว่าไงบ้างที่วิดีโอคอลมา เขาได้พูดเป็นอิสระไหมมีคนบังคับไหม
ลูกสาว เขาไม่ได้จับโทรศัพท์ครับคนจับให้ครับ
มีคนถือโทรศัพท์ให้แล้วก็พูดไปยังไง
ครับ เขาถามว่าพ่ออยู่ไหนแม่อยู่ไหน พ่อจะไปไหนนะ พูดเหมือนอาจารย์เบอร์ยานะครับ
อันนี้คือเมื่อไหร่คะคุณพ่อ
คือหลายวันแล้วครับ ก่อนที่จะไปแจ้งความที่กรุงเทพครับ รู้เหมือนเขารู้ว่าผมไปแจ้งความเขาถึงให้คุยครับ หลังจากวันนั้นมาเขาก็ไม่ให้คุยอีกเลยครับ เขาแชทมาให้โอนตังค์ให้อย่างเดียว แต่ขอคุยกับลูก เขาไม่ยอมให้คุยครับ เขาบ่ายเบี่ยงตลอด เขาบอกว่า3 นาทีนะพ่อเดี๋ยวเรากำลังเดินไปหาเมย์ แล้วก็เงียบหายไปเลยครับ แล้วช่วงบ่าย 3 โมงเย็นผมโทรไปอีก บอกว่าอีก5 นาทีนะพ่อ เดี๋ยวกำลังเดินไปหาเมย์ก็เลยเงียบไปครับติดต่อไม่ได้เลยครับ
จนกระทั่งวันนี้
เขาไม่ยอมให้ลูกคุยครับ
ให้เลขบัญชีไหมว่าให้โอนไปบัญชี
เขา
ให้ค่ะมีเลขบัญชีค่ะมีชื่อค่ะแต่ไม่มีนามสกุล
มีครับ
มันเป็นชื่อใครผู้ชายผู้หญิง
มันขึ้นชื่ออย่างเดียวค่ะ มันไม่ได้ขึ้นนายชื่อนายที่เขาพิมพ์มาให้หนูนะ
เออเป็นชื่อคนไทยหรือคนต่างชาติ
มันมาเป็นชื่อ คนไทยค่ะ
คนไทยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคะปกติแล้วน้องเนี่ยสนิทกับคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่ากันคะ
นี่กับแม่มากกว่าครับ เพราะว่าผมทำงานครั้งสุดท้ายที่ลูกแชทมาหาผมก่อนที่ว่าเฟซลูกจะหายไป เขาแชทมาว่า เมย์รัก พ่อรักแม่รักครอบครัวนะแค่นี้ครับแล้วก็เฟซเขาก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
อันนี้คือตั้งแต่ที่น้องไปอยู่มาเลแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับวันที่22ครับที่เขาแชทมาครับ
ครั้งสุดท้ายที่น้องแชทมาคือ 22 พฤศจิกา
ใช่ครับ
บอกรักพ่อแม่แล้วจากนั้นก็หายไปเลย
รักพ่อรักแม่รักครอบครัวแล้วก็หายไปเลยครับ
ก่อนหน้านี้ที่น้องเคยไปทำงานที่ต่างประเทศ ครอบครัวก็ติดต่อน้องได้อยู่ตลอดถูกต้องไหมคะ
ได้ตลอดครับ
ทางคุณพ่อเองอยากฝากอะไรถึงคนชื่อไมค์ที่เป็นเพื่อนของลูกหน่อยไหมคะ
อยากให้คนชื่อไมค์
แต่หนูอยากแจ้งข่าวเลยคนชื่อไม้เอาคนชื่อไม้มา ให้บอกว่าลูกหนูอยู่ที่ไหนถ้าคนชื่อไม้รู้ดีค่ะ ตอนนี้คือคนชื่อไม้อะไม่บอกเลยไม่ให้การอะไรเลยค่ะถ้าได้ไม้มาต้องเป็นนกต่อกับคนชื่อโซดาค่ะเพราะหนูมีหลักฐานของลูกหนูการถูกมอมยาทุกอย่างหนูสแคปไว้หมดเลยหนูอยากให้ไม้มา หนูไปแจ้งความที่ไหนตำรวจก็ไม่ยอมช่วยหนูบอกไม่มีอำนาจออกจับคนชื่อไม้มาถามได้อะค่ะ แม่เดินทางแจ้งความ 3-4 วันไม่เป็นผลเลยอะค่ะ
ไปแจ้งที่ไหนมาบ้างคะคุณแม่
หนูไปที่ แก่งโสภาบอกให้หนูเหมารถไปที่บางเสาธงค่ะแม่ก็ไปเขาก็บอกเขาไม่มีอำนาจอะไรที่จะแจ้งจับผู้หญิงคนนี้มาให้แม่ได้อะค่ะ เหมือนแม่ไม่มีที่พึ่งแล้วแม่ก็พยายามหาโทรมาเจอพี่คิงหนูอยากให้พี่คิงช่วยหนูถามลูกอะค่ะ
ปกติอะค่ะตอนเราอยู่บ้านเนี่ยค่ะเราอยู่กับลูกบ่อยไหมหรือว่าเราอยู่คนละที่กันมาตั้งนานแล้ว
อยู่คนละที่ค่ะแต่ยังถ้าเขามาเขาคิดถึงเขาก็จะไปหาแม่เขามีเงินเขาจะส่งให้แม่กินคือดูแลแม่ตลอด หลังจากนั้น
เสาหลักของครอบครัวนะครับ
ไม่เคยติดต่อลูกได้เขากินข้าวกินอะไรเขาจะบอกแม่วิดีโอคอลตลอด
คือพูดง่ายๆว่าตอนที่น้องอยู่ไทยเนี่ยน้องไม่เคยขาดการติดต่อกับทางครอบครัวเลย
ใช่ค่ะถึงแม้เคยไปประเทศนอกก็ไม่เคยขาดค่ะแม่แต่น้องกินข้าวแบบนี้แม่กินหรือยังคือไม่มีเสียงน้องตอบรับแม่สักวันเลยอะค่ะ
ทางคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยพักอยู่ที่พิษณุโลกถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่น้องเนี่ยมาทำงานที่กรุงเทพที่สมุทรปราการเนี่ยนานหรือยังคะ
เขาเช่าห้องเช่าตรงนั้นก็เกือบปีแล้วค่ะ
แต่ไม่เคยได้รับรู้เลยว่าน้องอยู่กับใครถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะคือน้องมีเพื่อนคือใครอะไรยังไงก็ไม่มีเลยแม้กระทั่งทุกอย่างหลักฐานแม่ก็พยายามวิ่งดิ้นรนหาเองเพื่อต้องการจะช่วยลูกแม่กลับมาบ้านให้ได้อะค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามค่ะคุณแม่ตอนที่น้องอยู่ไทยน้องทำอาชีพอะไรคะคุณแม่พอทราบไหมคะ
ส่วนมากอยู่ไทยเขาก็จะไม่ได้ทำอะไรก็คือหมายถึงว่าไปนวดไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคะ แต่เขาไม่ได้ขาดการติดต่อแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้มีรูปภาพที่แบบมีคนอื่นโทรศัพท์ลูกหายวิดีโอคอลมาประมาณว่าน้องทำหน้าตาจำแม่ไม่ได้ นึกแล้วเขาก็แบบดึงผมตัวเองเหมือนเขาปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่อยากได้ไม้มาจริงๆ อยากได้ไม้อยากให้ออกแจ้งจับไม้มาว่าลูกแม่อยู่ที่ไหน3 วันที่แม่คอยเนี่ย
ครับโอเคแม่ให้ผู้สื่อข่าวมองที่ว่าเนี่ยแชทเนี่ยมอมยาใช่ไหมแล้วก็ใบเนี่ยเรียกเงินครับชูนี้ ใช่ไหมมอมยาเขาส่งมาจากมาเลเซียเนี่ยฮะ
นี่ผู้หญิงคนนี้
มอมยาครับ
ที่เรียกเงินแม่ค่ะ
พ่อถือที่ว่าเรียกเงินใช่ไหมเนี่ย20,000เท่าไหร่ หันหน้าให้ผู้สื่อข่าวมองครับหันหน้าไปฮะหันหน้าไป นิ่งๆครับ
เท่ากับว่าคนที่ทักแชทมาหาคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยคือโซดาคนเดียวเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไมค์นี่ไม่เคยทักมาติดต่อเลย
ไม่ค่ะ
แม่เองกับพ่อเคยพยายามติดต่อไมค์ไปไหมคะ
คือแม่ เล่นเฟซไม่เป็นนะคะแม่ไม่เข้าใจแต่แม่พยายามติดต่อหาเพื่อนเขาเพื่อช่วยหาแม่ตามหาลูกด้วยเถิดแม่ก็ไปขอร้องเขายันที่กรุงเทพนะคะเพราะแม่เล่นเฟซไม่เป็น และแม่ก็ยังมีรูปถ่ายของน้อง
รูปไหมให้ผู้สื่อข่าวมองที่ครับรูปมะ
อันนี้ นี่คือลูกสาวของแม่
ตัวสูงๆนะครับชูสูงๆเลยครับชูสูงๆเลยครับ
ชูสูงๆหน่อยนะคะคุณแม่คะ
นี่ค่ะ
เนี่ยชูสูงๆเลยครับ
นี่ก่อนจะบินไปครับ
นี่ก่อนลูกสาวของแม่เดินทางไปนะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นที่ติดต่อมาให้แม่คุยกับลูก
ไหนคนไหนครับให้ผู้สื่อข่าวดูที่ครับคุณแม่
เอาไว้เป็นหลักฐานดีกว่าไหม
ไว้เป็นหลักฐานไหม
ไว้เป็นหลักฐาน
ไว้เป็นหลักฐานแล้วกันนะไว้เป็นหลักฐานครับ
แต่นี่มันแต่จริงๆคือ
ดูนี่ก็ได้ดูคลิปที่เราบันทึกไว้อ่ะที่
อันนี้คือลูกใช่
ที่คลิป
ตอนวิดีโอคอลมา
ไหมจ๊ะ
อันนี้คือลูกวิดีโอคอลมาคือแม่เห็นภาพนี้แล้วมัน
ยกหน่อย
ยกหน่อยครับยกหน่อยสูงๆมองกล้อง
อันนี้หมายถึงว่าวันที่เรา
22
มองกล้องมองกล้องครับ
อันที่วิดีโอคอลมานี่วันที่เท่าไหร่จ๊ะแม่22ไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะคือคนชื่อโซดาเพิ่งวิดีโอคอลมาได้2 วันนี้ที่ผ่านมานี่ค่ะ
อ๋อเพิ่งวิดีโอคอลกับลูก2 วันที่แล้ว
ครับโอเคฮะ ยืนให้
นี่ก่อนสรุปหน่อย
ครับเอาอย่างนี้ฮะก็ฝากถึง รัฐมนตรีพม.นะ ช่วยเร่งรัดแล้วก็อธิบดีแรงงานครับให้ตรวจสอบนะว่าน้องไปมาเลเซียเนี่ยไปโดยชอบด้วยกฎหมายยังไงไหมครับก็อยากให้รัฐมนตรีพม.ช่วยในครอบครัวนี้ด้วยฮะหลังจากนี้ผมก็จะพาแม่กับพ่อ ก็พบพนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดี ในข้อหาค้ามนุษย์ต่อไปครับให้เร่งรัด พาลูกคุณแม่กลับไทยโดยเร็วครับ นี่เลยครับเชิญเลยครับ นะครับแกนหน้าเลยครับ กลับมาเข้ามาพ่อเข้ามา ข้างบน ครับ ดีทุกท่าน
ดูแลตัวเองด้วยนะลูกกินข้าวยัง กินข้าวยัง กลับบ้านแล้วนะลูกนะกลับบ้านแล้วเถอะ
ทำอะไรนะ
หนูรักพ่อไหมลูก หนูรักพ่อกับแม่ไหม หนูรักพ่อกับแม่หนูกลับบ้านนะลูกนะ
พ่อทำอะไรนะ
พ่อไม่ทำอะไรนะลูก
อะไร
บ้านแล้วลูกนะ
ต้องอยู่ไปไหนนะ
พ่อไม่ไปไหนแล้วพ่ออยู่บ้านนะพ่อรอหนูอยู่บ้าน พ่อรอหนูอยู่บ้านนะ เดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวแม่มาแล้ว แม่มาพ่อโทรหาลูกนะแม่ถึงบ้านแล้วลูก หนูรับโทรศัพท์ด้วยนะลูกนะ
พี่ต้อง ไม่เอาแม่เธอ แม่พี่เลย
เดี๋ยวพ่อโทรไปเครื่องพี่เอาก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่โทรศัพท์มาให้หนูนะ แล้วหนูรับโทรศัพท์ด้วยนะลูกนะ
Baby, baby.
เดี๋ยวแม่มาถึงนะลูก เออ แม่ หนูสบายดีไหมลูก กลับบ้านเราเถอะนะ เออเดี๋ยวพ่อโทรหาแม่ให้ลูก โอ้เอาโทรศัพท์ให้พี่เขาหน่อยดิลูก โทรศัพท์ให้พี่เขาหน่อยลูก
ว่า แม่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้แม่โทรหาลูกนะ เดี๋ยวพ่อให้แม่โทรหา โอเคไหมลูก เดี๋ยวพ่อให้แม่โทรหาลูกนะแม่กำลังมาแล้วลูก รู้ไหมลูก เอ๊
ติดต่อแม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ดูเอาโทรศัพท์คืนแล้วก่อนลูกเดี๋ยวพ่อให้แม่โทรไปนะลูกนะ ได้ไหมลูก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อให้แม่โทรไปแม่กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ลูก
แม่ไม่ได้อยู่ไทยอะแม่ แม่ดูแลแม่ตลอด อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวแม่มา ดู